สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านนะจ๊ะเรามาดูกันก่อนนะก่อนเตะคืนนี้นะก็ วันนี้เรียกว่ามีโอกาสดีว่าลีกดังๆวันนี้ไม่มีเตะกันที่เรามาดูว่า นี้อันดับของ ลีกที่ลุงเคยเล่าให้ฟังทั้ง5ลีกดังระดับโลกเนี่ยมีตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วนะจ๊ะก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเบาๆนะพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะอันดับที่20บอร์มัธมี หมด21คะแนน อันดับที่19เซาท์แฮมป์ตัน มีทั้งหมด21คะแนนอันนี้อ่านแบบเร็วๆนะจะแบบเร็วเร็วกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง อันดับที่18เอเวอร์ตันมี22คะแนนอันดับที่17ลีดมีทั้งหมด22คะแนนเหมือนกันอันดับที่16เวสต์แฮมมี23คะแนนอันดับที่15เลสเตอร์มี24คะแนนอันดับที่14ฟอเรสต์มีทั้งหมด26คะแนนอันดับที่13วูฟแฮมป์ตันมีทั้งหมด27คะแนนอันดับที่12คริสตัลพาเลซมีทั้งหมด27คะแนนอันดับที่11แอสตันวิลล่ามีทั้งหมด34คะแนน โอเคอันดับที่10เชลซีมีทั้งหมด34คะแนนเรียกว่าคะแนนเท่ากันเลยนะอันดับที่10กับ11นะก็สู้ๆนะ กลางตารางเนี่ยไอ้พวกทีมกลางตารางเนี่ยน่าลุ้นบอกตรง อันดับที่9เบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะมี35คะแนนยังไม่เคยแพ้ใครด้วยสุดยอดอันดับที่9เก่งอยู่อันดับที่8ไบรตันนะจ๊ะมี38คะแนนอันดับที่7ฟูลแลมนะจ๊ะมีทั้งหมด39คะแนนอันดับที่6ลิเวอร์พูลมี40คะแนนอันดับที่5นิวคาสเซิลมีทั้งหมด41คะแนนอันดับที่4สเปอร์มีทั้งหมด45คะแนนอันดับที่3แมนยูมี50คะแนนอันดับที่2แมนซิตี้58คะแนนยังไม่แพ้ใครนะ5นัดหลังสุดและอาร์เซนอล5นัดหลังสุดมีแพ้ไป1นะ มีทั้งหมด63คะแนนห่างจากอันดับที่2มากถึง5คะแนนเลยทีเดียวเรียกว่าน่าสนใจนะในส่วนของอันดับที่1และอันดับที่2ของเกม พรีเมียร์ลีกนี้มาดูกันอีกเจ้าหนึ่งจ้ะ กันโซซีรีอานะจ๊ะอันดับที่20ซัมโดเรียนะจ๊ะมีทั้งหมด12คะแนนอันดับที่19เคโนเมเซ่นะจ๊ะ มีทั้งหมด12คะแนนเท่ากันเลยเรียกว่าอันดับท้ายตารางนี่คะแนนเท่ากันเลยไม่ต่างกันเลยนะ อันดับที่18เวโรนานะจ๊ะมีทั้งหมด18คะแนนอันดับที่17สเปเซียมีทั้งหมด21คะแนนอันดับที่16 ซาเลนิตาน่า มีทั้งหมด25คะแนนอันดับที่15เลเซ่มีทั้งหมด27คะแนนอันดับที่14ซาซูโอโลมีทั้งหมด27คะแนนต้องบอกว่าคะแนนทั้ง2ทีมอันดับ14และ15เท่ากันนะอันดับที่13เอมโปลีมีทั้งหมด28คะแนนอันดับที่12ฟิออเรนติน่ามีทั้งหมด31คะแนนและอันดับที่11โตริน่ามีทั้งหมด31คะแนนซึ่ง11และ12มีคะแนนที่เท่ากันนะจ๊ะแต่ฟอร์มความฟิต12ตอนนี้ฟิตมากกว่า อันดับที่10เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ฉันขอดูชื่อสโมสรฟุตบอลมอนซ่านะจ๊ะ สำหรับสโมสรฟุตบอล มอนซ่าอันดับที่ 10 มีทั้งหมด 32 คะแนน อันดับที่ 9 อูดิเนเซ่นะจ๊ะมีทั้งหมด 32 คะแนนเท่ากันเลย เท่ากับมอนซ่าเลย อันดับที่ 8 โบโลญญามีทั้งหมด 35 คะแนน อันดับที่ 7 ยูเวนตุสมี 35 คะแนน 7 และ 8 ก็น่าลุ้น เรียกว่าทีมท้ายกลางตารางที่แบบ คะแนนเท่ากันเนี่ยน่าลุ้นจริง อันดับที่ 6 อตาลันตามีทั้งหมด 42 คะแนน อันดับที่ 5 โรม่ามี 44 คะแนน อันดับที่ 4 มิลานมีทั้งหมด 47 คะแนน อันดับที่ 3 อินเตอร์มี 47 คะแนน 2 ทีมนี้คะแนนเท่ากัน น่าลุ้นอีกแล้ว หัวของตารางด้วย อันดับที่ 2 ลาซิโอ 48 คะแนน อันดับที่ 1 65 คะแนนคือนาโปลี โอ้โห ลุ้น มาดูในส่วนของลาลิก้ากันเลยดีกว่า ตอนนี้ลาลิก้าต้องบอกเลยนะว่าอันดับที่ 20 เอลเซ่มีทั้งหมด 12 คะแนน อันดับที่ 19 บาเลนเซียมี 23 คะแนน อันดับที่ 18 อัลเมเรียมี 25 คะแนน อันดับ 17 เซบีย่ามี 25 คะแนน อันดับ 16 เคตาเฟ่มี 25 คะแนน ต้องบอกว่า 25 คะแนนนี่เท่ากันเลยนะ ท้ายตารางนี่แบบคงจะได้เตะสนุกอ่ะ อันดับที่ 15 คาดิสมี 26 คะแนน อันดับที่ 14 บายาโดลิกมีทั้งหมด 27 คะแนน อันดับที่ 13 เซลดามี 27 คะแนน อันดับที่ 12 เดี๋ยวขออ่านชื่อแอลาซิเดอันปัญญอนนะจ๊ะ อันนี้อันดับที่ 12 มีทั้งหมด 27 คะแนนเหมือนกัน อันดับที่ 11 คิโรนามี 30 คะแนน อันดับที่ 10 มายอร์กามี 31 คะแนน อันดับที่ 9 แอตแลนติกบาเบิลมี 32 คะแนน อันดับที่ 8 โอซาซูน่ามี 33 คะแนน อันดับที่ 7 ราโยมี 34 คะแนน อันดับที่ 6 บียาเรอันมี 37 คะแนน อันดับที่ 5 เรอันเบติกมี 40 คะแนน อันดับที่ 4 เรอันโซเซดัสมี 44 คะแนน อันดับที่ 3 แอตเลติโกมาดริดมี 45 คะแนน อันดับที่ 2 เรอัลมาดริดมี52 คะแนน และอันดับ 1 บาร์ซ่ามี 65 คะแนน เรียกว่าพีคไปเลยนะจ๊ะสำหรับคนนี้ห่างกันเยอะเหลือเกิน มาอีกอันหนึ่งบุนเดสลีกาโอ้โหอันนี้ยังไงล่ะ มาดูกันในส่วนของบุนเดสลีกาอันดับที่ 18 โบคุมมี 19 คะแนน อันดับที่ 17 เซลกามี 19 คะแนนเหมือนกัน อันดับที่ 16 ฮอฟเฟไฮมี19 คะแนนเหมือนกัน อันดับที่ 15 อาจจะชื่อยากมากเลยชตุมกาด 19 คะแนน อันดับที่ 14 4 อันดับล่างสุดคือ 19 คะแนนเท่ากันหมดเลย อันดับที่ 14 แฮทาเบอร์ลินมี 20 คะแนน อันดับที่ 13 เอาบวกมี 27 คะแนน อันดับที่ 12 โคลอนมี 27 คะแนน อันดับที่17 11 ขออภัยเวเดอร์เบอร์เมน30 คะแนน มีอันดับที่ 10 กันบัตมี 30 คะแนน อันดับที่ 9 เลเวอร์คูเซ่นมี 31 คะแนน อันดับที่ 8 เวิร์กบวกมี 34 คะแนน อันดับที่ 7 ไม้มี 35 คะแนน อันดับที่ 6 ไอทัสแฟรงก์เฟิร์ต อันดับที่ 6 ไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตมี 39 คะแนน อันดับที่ 5 ไฟบวกมี 42 คะแนน อันดับที่ 4 ไลซิกมี 42 คะแนน 2 ทีมนี้มีคะแนนเท่ากันเลยนะ น่าลุ้นน่าลุ้น ประตูได้เสียก็โอเค น่าสนใจอยู่ อันดับที่ 3 ยูเนียนเบอร์ลินมี 44 คะแนน อันดับที่ 2 ดอร์ทมุนด์มี 49 คะแนน และยังไม่เคยแพ้ใครชนะรวด 5 นัดเลย อันดับที่ 1 บาเยิร์นมี 49 คะแนนเท่ากับดอร์ทมุนด์เลย แต่ว่า5นัดหลังสุดบาเยิร์นแพ้ไป 1 นัด เรียกว่าอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 น่าลุ้นมากเพราะคะแนนเท่ากัน บอกแล้วว่าบุนเดสลีกาเป็น ลีกที่น่าลุ้นจริงๆ มาดูในส่วนของลีกเอิงอังกฤษกันบ้างอันดับที่ 20 อองเซ่ มี 10 คะแนนนะจ๊ะ อันดับที่ 19 ทัวร์มี 20 คะแนน <laughs> อันดับที่ 19 อันดับที่ 20 คะแนนต่างกันหนักมากจริงๆ แต่ก็ไม่เคยชนะใครเลยนะฮะนัดหลังสุดทั้ง 2 ทีม อันดับที่ 18 ชักซิโอมี 21 คะแนน อันดับที่ 17 โอแซมี 22 คะแนน อันดับที่ 16 สตาร์บูมี 22 คะแนน อันดับที่ 15 แบสมี 23 คะแนน อันดับที่ 14 น้องมีทั้งหมด 28 คะแนน อันดับที่ 13 มองเปรีเย่มีทั้งหมด 30 คะแนน อันดับที่ 12 ตูลูสมี 32 คะแนน อันดับที่ 11 แกมงมีทั้งหมด 34 คะแนน อันดับที่ 10 OL มี 39 คะแนน อันดับที่ 9 ลอริยองมีทั้งหมด 40 คะแนน อันดับที่ 8 แรงมี 40 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 9 เลย ก็ลุ้นกันไป อันดับที่ 7 นีฟมี 42 คะแนน อันดับที่ 6 ล็อกมี 45 คะแนน อันดับที่ 5 แรงมี 46 คะแนน อันดับที่ 4 ล็อกมี 51 คะแนน ขออภัย อันดับที่ 3 มอนาโกมี 51 คะแนนเท่ากับล็องเลยนะจ๊ะ3กับ4คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 2 มาเซมี 52 คะแนน และอันดับที่ 1 เอ็มเปนยามี 63 คะแนน เรียกว่าไปไกลสุดเลย โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของอันดับ 5 ลีกนะจ๊ะ ก็ลงก็ทิ้งในส่วนของ description ให้ดูแล้วตามไปดูได้นะใน description นะ วันนี้ขอบคุณทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย